สถีสวดมนการกิจกรรมความเพียรครั้งที่13ค่ะวันนี้วันที่16มกราคม2568ค่ะยาดากล้องบริชกุลใช้ยรหคสศ9นย้า 2. วันนี้เรามาเริ่มสวดมนเจริญจิตภาวนากันเลยนะคะบัดนี้วันที่16มกราคมพุทธศักราช2 5 6 8เป็นวันที่13ที่ข้าพเจ้า นางสาวยาดาก้องวณิชกุลชัยขอถวายเสียงสดสาธทายพระสูตรพระปาริศและมลต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ยะบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิสดจอในอัยขระและพะยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถินที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดา สัมมันตาจักวาเลสุอัตตาขัดชันตุเทวตาสัตธรรมังมูนิราชสาสุนันตุสักขโมกขทังสักเคกาเมจะรูเปเขีริสักขราตเตจันตริเคพิมาเนทีเประเทจะาเมตาด้วนาขาฮเนีเคหาวัตถุไมหิเคเตภุมมาจายันตุเทวาชาลาทธราวิสมัมเมยักขากนทัปนาคาติทันตาสันติเกยังมูนิวะระวะจะนางสาทบูเมสุนันตุ ธรรมะสว <refin ements S 2> ัสด <when he> <kita> <tube> ิการูอ่ยัมพะทันตาธรรมะสวัสดิการูอ่ยัมพะทันตาธรรมะสวัสดิการูอ่ยัมพะทันตาบทที่สองบทสวดบูชาพระรัตนาตายอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธทำมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะบทที่สามบทกราบพระรัตนาตายหาทังสมาธทุปโธปะวาพุทธังปะวันตังอภิวาเทมิ สวากดีคตัพระคาาัมภีร์ตาธโมทำมังนามสซามิสุปฏิปนันโนพระคัมภีตสาวกสังโฆสังฆังนามามิบทที่สี่บทส่วนนักการสิทธิคาถานันมนะโมตัสสะพระคัมภีตัวอามมาารหัตตัวสาม,มาสัมพุทธสสะนัมโมตัสสะพระคัมภีตัวอรหัตตัวสมาสัมพุทธสสะนัมโมตัสสะพระคัมภีตัวอรหัตตัวสมาสัมพุทธสสะ บทที่ห้าบทสวดไตสรณะคัมนาปาถะพูททางสรณังคชฉามิทำมังสรนังคชฉามิสร้างคังสรนังคชฉามิทุติยามปีพูททางสรนังคชฉามิทุติยัมปีทำมังสรนังคาฉามิทุติยัมปีสัางคังสรนังคชฉามิตาติยามปีพูททางสรนังคชฉามิตาติยัมปีทำมังสรนังคาฉามิตาติยัมปีสัางคังสรนังคชฉามิบทสวดสัจจคิริยาคาถา นัตทีเมสรนังอัญญงพุทโธเมศรนังวารังเอเตนะสัจวัตชีนะสุทีเมหูตุสัพปทานัตทีเมสรนังอัญญงธรรมโมเมสรนังวารังเอเตนะสัจวัตชีนะสุทีเมหูตุสัพปทานัตทีเมสรนังอัญญงสังโฆเมสรนังวารังเอเตนะสัจวัตชีนะโสทีเมหุนตุสัพปทาบทที่เจ็ดพุทธานุสติ อิทิปิโสภะควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตะโรปุริสธรรมมาซาระติสัตถาเทวะมนุษย์สานังพุทโธภะควาติสวะขาตูพะควาตาธรรมโมสันติติโกูอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหีติโพธิเก้าสังขารุสติ สุปฏิปันโนพระคัมภีร์โตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระคัมภีร์โตสาวกสังโฆยาญาปฏิปันโนพระคัมภีร์โตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระคัมภีร์โตสาวกสังโฆในทิทางจัตตาริปลิสยูคาร์เนะทัปโบริสบุคลาเอสัพพะคัโตสาวกสังโฆอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกัลนิยวโุตตะังคุนทักขิตังโลกัสสาติบทที่สิบศาตนาสูตร ญานีถาภูตานิสมาคตานิคุมมานิวายานิวันตลิเคสัพเพวภูตาสุมาณพระวันตุตะโทปิสัจกัจจะสุนันตุภาสิตังสัสมาหิภูตานิสา,ม,า,สามีถาสัพเพเมตังกะโรธามนุสยาปทัสปัชชายะทิวาจระตูจารันติเยพะลิงกาสมาีเนรักขะถะอัป,ปะมัตตา ยังกินติวัดวิติกิตังอีทาวาหูลังวาสักเคสุวายังหาลตังนางปณีน่ะตังณูสมังอธิตาคเตีนะอิธรรมปิพุทธีละตนางปณีตังเอเตสตีนะตุวัติโหตุขายังเวลาคังธรรมตังปณีตังยะทัชชาสักยมุนีสมาหิโตะเตนะธรรมเมนะสมัติ ปินจีอิทามปีทามเมรัตนางปณีตังเอเตสัจเจนะสวัสดิโหนตุยามพุทธเศษโถปริวันนาอีตุเจงสมาธิมานันตริกันยามานหุสมาธินาเตนะสมูนะวิชติอิทามปีทามเมรัตนางปณีตังเอเตสัจเจนะสวัสดิโหนตุ่ยเอภุกภรอัตตะตังปัตตะตตาลิปเอตาปิยุคานิโหตุโหุติ เตทักขีเนยาตุขตุขตัดสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัพพลานิอิธามปิสังเครัตนางปณีตังเอเตนะสตีนะสวัสติโหตุเยสุปยุตตาสมนาสาทัตเนะนิกาไมโนโคตมาาสา อารัมพิเตปฏิปัตตาอมายักอมตังคยหารัตถามุธานิพุติงพุชม,มานาอีธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเจสเจนะตุวัตี่หัวตุยะทินทะคีโลปทวิงสิโตสิยาจตุกพิวาเตพิอสัมป,ปะกัมปิโยปะทูป,ปะมังสัพป,ปุริสังวะทามิโยอะอริยสัจจานิอเวจะ ปันสัส,สติอิธรรมปิสังคีรัตนังปณีตังเอเตสตีนสัสวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคำพีรัปณีนะสุเทศิตานิจินจาปิเตโหติสุภปมัตตาะเตภวังอัธรรมะอัธรรมามาที่ยันติอิธรรมปิสังคีรัตนังปณีตังเอเตสตีนะสวัติโหตุ ตถาวัสสทัสมาสัมปาทะรายะตยสุธรรมาชหิตาพวันติสากายะชิติวิกิจิจะวิกิจิจิตันจะศีละพะตังวาปิยะทติกินจิตะทูหะปาเยหิจะวิปามุตโตฉะจาธินา ฐานานิีอ้อัทภูกาตุงอิธรรมปีสังเครัตะนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวุวัติโหตุกินจาปิโทรกัมปังกโรติปาปะกังกายนาวาจายุทธะเจตาสาวาอัทภูโสตสาปะกินชะตายะอัทภพตตาทิฏฐปัทัสสะอุตตาอิธรรมปีสังเครัตะนางปณีตังเอเตสัจเจนะสวุวัติโหตุ วนาปคุมเพยะถาผู้สติตักเคคิมหานามาเสปรรมสมิงคิมเฮปทูปะมังธรรมวรังอเสศเสยยะยินิพานาคามิงปะระมังหิตายะอิธรรมปิพุทธีรัตนังปณีตังเอเจสัเจนะสวัสดิหูตุวะโลวะรันูวะราฮลโลวะราฮลโล อนุตลูทรม,มวารังอัทเยสยิอิธรรมปิพุทธเทแลตนางปณีตังเอเตสัจเจนะสวัติโหตุคีนางกุลานังนาวังนัตถีสามภวังวิรตตจิตายติเกภวะสมิงเตคีนะพีชาวอาวิรุณหิชันทานิพันติทีลายะธาดัมปดทีโปอิธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสวัติโหตุ ยานีทพูตานิสมาคตานิภูม,มานิวายานิอันตลิเคตตะทาคตังเทวะพโนสปูชิตังพุทธังนามสซามาตวัตทิโฮนตุยานีทพูตานิ สมาคตานิภ uhh ูมมานิวายานิอันตัิดเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตังทำมังนมัสสามัสุวัตทิโหตุญาณิสพูตานิสมาคตานิภูมมานิวายานิอันตัิดเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตังสังขังนมัสสารมัสุวัตทิโหตุบทที่สิบเอ็ดอาตาณติยาปริตระภูมิียปุตรยสัพพโลกามิ นิมุตโตสัพพสันตาปะวาจิตโตสัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจตุปังภาวะสัพปีติโยวิยวัชชันตุสัพพะลูโควินาสันตุมาเตพะวัดวันตาราสุขีทีคายุโกพระวะอภิวาทนารีลิศานิจังวุฒาปจายโนุัตาโูพะวันจาตารูธรรมาวัันติอายุวันนสุขังพภะลัง บทที่12อธิตตาปริยายสูตรเอวมมัมเมสุตังเอกังสาม,มยังพระควาคายายังวิหารติคยาสีเสสัตถิงพิคูสหเซีนะสัตตะโคพระควาพิคูอมันเตสิสัพพังพิคเวอะธิตังกินจะพิคเวสัพพังอธิตังจากขุงพิคเวอะธิตังรูปาอธิตาจากภูวิญญ,ญานังอธิตา จากขุสัพัสโซอธิโตยามปีทางจากขุสัสพัสสปัจยาอุปจติเวทยตังสุครังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวายามปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคกนาโทตกินโมหกินาอาธิตังชาติยาชารามาเลนะโซเกหิปาิเวปาริเทเวหิทุกเกหิโทมานาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิโซตังอธิตังถัฏาอธิตาโซตวิญญาณังอธิตัง โซตัสสปสโซอธิโตยามปิทางโซตัพสปัสปัตติยาอุปัจติเวทะยิตังสุครังวาทุครังวาทุกขมาสุขังวาตัมปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคักิีนาโทสกิีนาโมหกีนาอธิตังชาติยาจารามนรีนะโซเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวาธามิคานังอธิตังคันทาว อธิตาคานวิญญานังอธิตังคานัสสะพัสโสอธิโตยามปิทางคานสัะปัสสปัตติยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวายามปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังลาคักกีนาโทสักกีนาโมหกิีนาโทหกิีนาอธิตังชาติยาชารามณเลนะโซเกปริเทเวหิตุเกหิโวานเสหิอธิตันติวัฏามิ ชีวะหาอธิตาละสาอธิตาชีวะหาวิญญาณังอธิตังชีวะหาสัพพะสุวัติโตยำปิตังชีวะหาสัพพะสัพติยาอุปัชติเวทิตังทุกคังวาทุกขังวาทุกขมาทุกขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังลาคักีนาโทสักีนาโมหักีนาอธิตังชาติยาชาลาเมตเรนัโอเกหิปัลิเทเวหิทุเกหิโทมาเซหิอุปายาเซหิอธิตันติยะบัทามิ กายูอธิตุวภูัพภัฏาอธิตากายวิญญานังอธิอธิตังกายสัพสอธิตูยมยมปีตังยมปีทางกายสภัสสปัตยะอุปจติเวทะยตังสุขังวาทุขังวาอนุขมาสุขังวาตามเปลี่ยนอธิตังเกียณาอธิตังอธิตังราคากีนาโทสักกีนามูหักกีนาอธิตังชาติยาชาลามณรีนะสุเกหิบริเทเวหิอุทุเคหิ โทมนสเซหิอุปยาเซหิอธิตันติเวทามิมโนอทิตูทำมาอธิตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัพปโสอธิตูยำบีทังมโนสัพพสัปติยาอุปัชติเวทายังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวายตามปีอธิตังเกณอธิตังอธิตังราคคีนาโททักีนาโมหักีนาอธิตังชาติยาชาลามลีนสซเกหิปริเทเวหิทุเกหิ โทมานาเซหิอุปยาเซหิอาทิตันติวัฏามิเอวังปัตสังพีคะเวจัตวาอาริยสาวกูจัตสังจัตสมิงปีนิพินทติดูเปสินิพินทติจุรันจากกูจากวิญญาณีาป,ปีนิพินทติจากกูสัพพสสปีนิพินทติยำปีทางจากกูสัมผัสสปัตติยาอุปจติเวทยิตังสุขังวา ท, <im sharing> ทุกครั้งว่าอทุกคำมาทุกครั้งว่าตาชมิงปีนิพินทติวันนี้จะสวดเพิ่ต่อนะคะสวดตามิงปีนิพินทติสัตตีสุตินิพินทติโสตาวิญญาเนปีนิพินทติโสตะคับพัดเสปินิพินทติยมปิทังโสตาสักพัดสปัจจยาอุปัชติมีทะนิตังทุกครั้งว่าทุกคำว่าอาทุกคำมาทุกครั้งว่าตาชมิงปีนิพินทติคานาชมิงปีนิพินทติ คันเทสุปินนพินทติคานวิญญาณีปินิพินทติคานมัสสคานสังปสเสปินิพินทติยามปิตังคานสังปัสปัตยาอุปจติเวทิตังสุครังวาทุครังวาอทุขมสุครังวาแต่จะมีปิเนพินทติชีวหายปินนพินทติปเรสุปินนพินทติชีวหาวิญญาณีปินนพินทติชีวหาส s ังปสเสปินิพินทติยามปิทังชีวหาสังคัสจะปัต ชีวะหาสัพพัสสปัจจยาอุปัจติเวทะยีตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาอัสะมิภิปินิพพินติกายะสะมิภิปินิพพินติปุถัพเพสุตินิพพินติการยะวิญญาณิภปินิพพินติกายะสัพพะเสภิปินิพพินติยำปิทางกายะสัพพัสสปัจจยาอุปัจติเวทะยีตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัสะมิภิปินิพพินติ นมัสเมนตินิพินทติธทมเนสุตินิพินทสินิพินทตินะมนวิญญาณิปินิพินทติมโนสัะพัสเธวินิพินทติยำปิทังมนุสสะพสสะปัญญาอุปจติเวทิยตังสุขังวาทุกขังวาอทุครังวาทุกขังวาตะสมิตินิพินทตินิพพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตะสมิติวิมุตตะมิติญานโหุติคีนาคาติสุรุติตังตัมมะจริยังกตังกรลนิยังนาปารัง อิทัายาติปจานาติติธรรมบูจาพระครอัตธรรมนาตีพิคูพระควาตตัวธาติตังพินันทุอิมาตมินจัปานาวยากรมะเวยากรณะมัมินคันยะมานีตัสตัสะพิคูสหัตัสสะอนุปาทะเวหิหจิตตานิจิงสุขขอที่สิบสามอนนันนะสุีังอีวนมีจุตังมีการสัมยังพิทวา ตาานัชยาิฐานติอิปัตนียตทาเยตจนนกเพราะว่าขจรคเยภิกุวันเตติปโรหังทิกขเวนตาดูงจากหิธังพิกขเิอตาอาวิสสนทยธังดูแปงอาปาทายาสังเตยะนลพิทะเกิดดูงเอ เอวัเมรุปังหตุเอวังเมรุปังนาหูสีติเกสมาจะูกพิเคเววุปังอนคาแตสราดูความอาภายาสงมุตติแยกละติอุเบเอวังเมรุปังหตุเอวังเมรุปังาหสีติมีธนาอนตารีธนาจาาเหทางพิเคเวอัตตาอภุุสติอภวิสายะธังมิธนาอาจายาชงวเตยยะละเพขาจะวีธนายะ อีวามเมทนาหุโมถูอวามีมีทนามาหุสิติสมาจะพุทิภเวณเวทนาอนัตตาัสมาเวทนาอาภาทายะสร้างวัตถินัตจรับปฏิเวทนายอวเมเมเวทนายหุ้นถูอีวามีเวทนามาหุสิติสัญญาณนัตสัญญาจะทีทางพิคเวตาอาภวิสัตอาภวิสัณยทางสัญญาอาภาทายะสัางวัตถิะนตทีฐา ตัสมาเจ้ค ah uh uh ูพิการีส uh ัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาหาทายะสังวัตติก้าจะรักวิจิสัญญายะเอวังมีสัญญาหุ่นตุเอวังมีมาหูเอวังมีปัญญามาหูสิทิสังขาราอนัตตาสังขาราจะเห็นทางพิกเวอัตตาอภวิสันต์อภวิสังสุในทางสังขาราอาหาทายะสังวัตติรวมนภีค่ะจะสังขารีสุเอวังมีปัญญา เอวัตุเอวัมเมสังขารามาอาหุสุติยัสมาตุโพภิกขุวสังขารานาตาตัพมาสังฆาอาภาธายะสังวันตินาจลระปฏิสังขารีสุเอวัมเมสังขารามาอาหุสุติวิญญาณอนัตตาวิญญาณานัตหิตังภิกขวีัตตาภาวิสัะนาโยทังวิญญาณานาธายัสังมเกยะลาภีถ่ายตาวิญญาณ มีวิญญาณังหตุเองมีวิญญาณัหติติจะมาจพูดพิคเววิญญาณนังอนาจังจะมาวิญญาณังอาภาสานะสังกตินะจะรับิวิญญาณีเอีังมีวิญญาณังหตุเอีงมีวิญญาณัหติติต่างกิงมาถาพิคเวรูปานิจาวาอนิจจาวาติอนิจจาคเตยัมปัญญานิจจคุ่คังวาคุ่คังวาติ ทุกงวาคันเตยยำปานิจังทุกขังวีบาีมามาทำมันกันหลังตังสมุปัสสิตุงเอตังมมาเอโซของมมีเอโซมีอัตตาติโนเฮตังคันเตยตังกิงมันทถาพิพเววทนานิจวาณิจาวาติอนิจาวันเตยำปานิจังทุกขัวาตังทุังวาทุกของคันเตยยำปานนิจัง ทุกคั้งวิปปนาไม่ทำมังกรลังไม่ทำ้นไม่ติจุงเอตังวมเอโหสมิเอชโอมิตาติโนหฮตังพันเตตังคิงมันะญาเิระเวสัญญานิจาว่าอนิจาวาติอนิจาวันเตยำปนานิจังทุกคั้งวารังทุกคังว่าทุกคังพันเตยำปานานิจังทุกขังว่าทุกคั้งวิปปินาไม่ทำ เอตังมะมะเอโซหรรมสุเเอโซมีอัตตาติโนหิตังคันเตตังทิมันทะถาพิสาเวสังฆาวานิจจาวาติอนิจจาคันเตยัำปานานิจังทุกครั้งวาตังทุกครั้งวาติทุกครั้งคันเตยักปัญญำปานานิจังทุกครั้งวิปนินาละธรรมังกานังเมตังทะริบะติตจุนเอตังมะมะเอโซหรรมสุเเอโซมีอัตตาติโนหิตังคันเต อังก ia ิ้งัญถาพิกเววิญญาณนิจจาวาอันิจจาวาอันิจจพันเตยามปนานิจจทุกครั้งวาตาวาติทุกังพันเตยามปานิจจทุกขรังวาปิปาริมานะาะมังกัลลังโนตางสามุปปสิตุลอตังมะมะเอซะมเอซมีอัตตาติโนหิตังพันเตตัตมาติพิเว ยังกินเก่รูป,ปังอัติตานะคะตุปัตตุปันนาอัตจัตตังวาภิกิทวะภูราสกาวาภูมังวาหีนังวาภูมิตังวายันทูเลสันเกวาสัตวางดูปีเนตังบามะ,มะเนโซหัมมะสินะ,ะเนโซอัตตาติเอวะมีตังกะธาภูตังสมัมัปปัญญายาทัตทัทังยาปาจิวีธนาอัตติตานะคะตุปัตตุปันนาอัจัตตังวาภิทธิทาวา โอราลิกาวาสุขมาวายีนาวาปณิตาวายาทูเลสันติกวาสักพาวิทนันีตังมะมะเนสุหอมมะเสดมิณะเนสุอัตตาติเอวเมตตาเนธาคูตังสัมปัญญาญาทัตตังยาตาติสัญญาอติตาณาปัจปตุปันนาปัจจตตาวะหิตวาโอราลิกาวาหีนาวาปณีตาวายาทูเนสันติกวาสักพาสัญญาเนตังมะมะเน โสธรรมสุเมนะเมโสอัตตาติเวเอวเมตังยะทาตุการสำมาปัญญายะทักทัพังเยเกติสังขานาอติตาณะทุปัจจุบันนาอัจจตาวาคติทวาราภูร้ายิกาวาสุขมาวาเฮนาวาปลิตาวาเยปูเรสันเกวราสัพเพสังขาราเมตังมะมะเมโสธรรมสุเมนักเมโสอัตตาติเอวเมตังยะทาตุการสำมาปัญญายะทักทัพัง กินจิตวิญญาณอกคตินิตาณจัจัตุปันนันทังตังวาปหิตาวาโอลิตังวาสุเมงวาหีนาวาปะิตตังวายันทุลีสังถีวาสังวิญญาณีมตัมรมมีสสมิหยมีสอัตตาติอีก็มีตังยะขาภูตังสัมักปัญญายะทัตัังเอวันปสร้างีตวาอริยสรภกรูปมจินิพคินติอีทนายปินิสินติสังยั ปิเนปินตุติปังพาเลปิเนปินตุติวิญญาณพเมนปิเนปินตุติเนปินท้าเวราชติพิวาพาวิมุตติพิมุตตะเมนพิมุตตะมีติยานโฮติทีนาชาติปุตติตังคมตะลียังตังบะลียังนาบะลีนาบะลีปิชาอิทธิอิทัิตายติปชานาติติอิทธามโลตักภาวาตตมัน นาจักรวัคคียาพิกคุปปะปวตโตขาติตังอภินันทุทยมิมาสนจะกานะเวยาสารนันเสนพันยะมานนจักรวัคคียานา,า,าพิกคุณา,าอนุปาชาอเวอาสาเวเหติตานิวินวิมุกจิงสูติบทที่ 14, สิบสี่บทสวงมหาสมัยสูตรอี่ามีสุตัตงอีกังสามยังพะคะวาย สักเกยวิหารปิจะติระวัตุสุนนะหาวันนี้มหาตาพิคุสัรเกนะสักกิปันจัมตเตหี่พิคุจัตเกหีสักเเหวะาอารหันเตหิ์าสหิจารกชาจุเหยวตาเยปุเรียนสันนิปฏิตาหุนติพรกควันตังทัศนายะพิคุณฟังกันจัดอาตะโูตะตุนังผุททวรักสกายกานันเทวาานอีแตกะโสี ยางโคประกวาสักเทุวิหาติสักนราธุลเิงมหาวิีิมหาตาพิสุสังเทนะสัิิวมันจะมเตหิทีุ่ตเตหิตกเพหิวะอรหันเตหิทาสหิตาโลกทาตุหิเทวตาเยือเยืสนนักการยุติการคงติระควันตัง